บีเอ็มครับมาสวัสดีอ่ะไหว้แล้ววัดพูดชื่อด้วย
สวัสดี
พูดชื่อด้วยอ่ะใครอันนี้ใคร อ่ะแล้วนี่ใคร โดแล้วนู่นใคร ไม่นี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 ่
อ่าใคร
ตัว
ลูกออกเสียงให้ถูกต้องออกเสียงใหม่เรียกว่าอะไรนะ
อาบอลเลย
อาบอล
อันนี้ใครไอ้นี่ของใครเนี่ย งง
อ่ะเอา
นี่ของใครเนี่ย
โอเคอันนี้คือ บี เอ็ม บี เอ็ม ครับ คือ บี เอ็ม มาหวัดดีอันนี้ใครนะพูดอีกทีพูดอีกที นี่ฟังดินี่ใคร
ไม่พูดวิ่งหนี
ใครนะ ใครนะอ่าพี่แชมป์อันนี้ใคร
แล้วหลานแล้วหลานงงนะ
เออเฮ้ยโดหลานเรียก
ครับ
รู้จักโดป่ะ เอาแม่เรียกไปแต่งตัว
นี่ไปแม่เรียกไปเล่นลิเกไป
แม่เรียกไปแต่งตัว บี เอ็ม เอา
เบียร์ไหว้ทุกคนไหว้ทุกคนเบียร์ไหว้ทุกคน
ไหว้ไปบอกดีให้ไหว้ทุกคน
เฮ้ยเขาให้เขาให้มันเดินมาไหว้
เอาเดินไหว้โอ้โหบอลก็มั่วเลยอะ เอาบอลไม่ได้รู้เรื่องหลานเลยอะโน่นไปโน่นแล้วทุกคนไปโน่นแล้ว
เขาโถเขา เขาอุตส่าห์ให้มันเดินมาไหว้ไง
ไปโน่นแล้วใช่เขาเดินมาไหว้ไปหาแม่แล้วโอเค เอาแม่เรียกแต่งตัวแล้ว <laughs> ครับ